เป็นเรื่องแปลกที่บางครั้ง สิ่งเล็กๆ ที่ดูเหมือนเป็นเพียงการเล่นสนุกบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ กลับกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนวัฒนธรรมการสื่อสารของคนทั้งโลกได้จริง ๆ คุณลองนึกภาพย้อนกลับไปในยุคที่การพิมพ์ตัวอักษรอย่างเดียว ดูแห้งแล้ง ไม่มีโทนเสียง ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีอารมณ์ประกอบ ทุกอย่างคือคำพูดตรงๆ ที่บางครั้งก็อาจทำให้เข้าใจผิดได้ง่าย แต่แล้วอยู่ๆ ก็มีคนเริ่มใส่สัญลักษณ์เล็กๆ ลงไป เช่น O หรือ O เพื่อบอกว่าฉันกำลังยิ้มอยู่นะ หรือฉันกำลังแกล้งล้อเล่น แล้วมันก็เหมือนเวทมนต์ทำให้ข้อความนั้นเปลี่ยนความรู้สึกไปทันที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราว ไอ ที ธุรกิจและสตาร์ทอัพ เราจะเล่าเรื่องยากๆ ให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับ และทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ดๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ย้อนกลับไปยุค เก้าสิบ และต้น สองพัน โลกออนไลน์เพิ่งเริ่มกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนใช้เวลาอยู่จริงจัง การสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตยังคงช้าและมีข้อจำกัด แต่ในข้อจำกัดนั้นกลับเกิดนวัตกรรมที่น่าทึ่ง ICQ คือหนึ่งในแพลตฟอร์มแรก ๆ ที่ทำให้คนรู้จักคำว่าแชทออนไลน์อย่างจริงจัง ICQ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยบริษัท Mirabilis จากอิสราเอล มันมีเสียงแจ้งเตือนที่เป็นเอกลักษณ์ เออโอ ที่ใครได้ยินก็จำได้ทันที และในขณะที่มันทำให้การแชทแบบเรียลไทม์เกิดขึ้นจริง ๆ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ICQ ต่างจากแค่การส่งข้อความธรรมดา ก็คือการที่ผู้ใช้เริ่มหยิบเอาอักษรและสัญลักษณ์มาผสมจนกลายเป็น Emoticons การใช้ โอ ฮา หรือ โอ ซิน อาจจะเริ่มในยุค Bulletin Board System หรืออีเมลยุคแรก ๆ แล้ว แต่บน ICQ มันถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย และแพร่กระจายไปในวงกว้าง เพราะคนเริ่มเข้าใจว่าโลกดิจิทัลต้องการอารมณ์ที่มากกว่าแค่ตัวอักษร บางครั้งการพิมพ์ว่าโอเค อาจดูเหมือนเย็นชา แต่ถ้าเติมโอฮาต่อท้าย มันกลับอบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาด สิ่งเล็กๆ แบบนี้เองที่เปลี่ยนวัฒนธรรมการสื่อสาร จาก ICQ ต่อมาก็ถึงคราวของ MSN Messenger หรือที่ต่อมาถูกเรียกว่า Windows Live Messenger โปรแกรมแชทที่แทบทุกคนต้องมีในคอมพิวเตอร์ยุคต้น สองพัน ถ้าใครเคยใช้จะจำได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นแค่การแชท แต่มันคือโลกทั้งใบของวัยรุ่นยุคนั้น MSN ให้การสนทนามีสีสันมากกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ข้อความอย่างเดียว แต่เพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Emoticons ที่กลายเป็นหัวใจสำคัญของการสื่อสารออนไลน์ ใน MSN Emoticon ไม่ใช่แค่ตัวอักษรกับสัญลักษณ์อีกต่อไป แต่มันคือไอคอนรูปภาพเล็กๆ ที่แทนใบหน้ายิ้ม ร้องไห้ หัวเราะ โกรธ หรือแม้แต่การทำท่าทางแปลกๆ ผู้ใช้ยังสามารถสร้าง Emoticons ของตัวเองได้ ทำให้แต่ละการสนทนาเต็มไปด้วยความเป็นเอกลักษณ์ บางครั้งถึงขั้นสแปม Emoticons ใส่กันจนหน้าจอเต็มไปหมด มันสนุก มันกวน แต่มันก็คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมนี้เองที่ทำให้ผู้คนเริ่มชินกับการใส่ภาพแทนอารมณ์ เวลาจะบอกว่ารักก็ไม่ต้องพิมพ์ยาวๆ แค่ใส่รูปหัวใจสีแดงก็เข้าใจได้ทันที เวลาอยากแซวเพื่อนก็แค่ส่งรูปการ์ตูนทำหน้าทะเล่นไปหนึ่งที ทุกอย่างสื่อสารง่ายขึ้น เร็วขึ้น และเข้าถึงอารมณ์ได้ดีกว่าการใช้คำพูดเพียงอย่างเดียว สิ่งที่น่าสนใจคือ Emoticons บน MSN ไม่ได้เป็นเพียงฟีเจอร์เล็กๆ แต่มันเป็นแรงผลักดันให้เกิดสิ่งใหม่ที่เรียกว่า Emoji ในเวลาต่อมา ญี่ปุ่นคือประเทศแรกที่พัฒนา Emoji ขึ้นมาในมือถือยุค เก้าสิบ ปลายๆ แต่การที่โลกตะวันตกคุ้นเคยกับ Emoticons จาก MSN ทำให้เขาพร้อมที่จะยอมรับ Emoji อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อมันเข้าสู่แพลตฟอร์มสากล พูดอีกแบบหนึ่ง ถ้าไม่มี MSN และ ICQ คอยปูพื้นฐานการใช้สัญลักษณ์แทนอารมณ์ เราอาจจะไม่เห็น Emoji กลายเป็นภาษาสากลอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ทุกวันนี้ Emoji ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์เล็กๆ อีกต่อไป แต่มันคือวัฒนธรรมที่แทรกอยู่ในทุกการสื่อสารออนไลน์ ตั้งแต่การส่งข้อความใน ไลน์ WhatsApp Messenger จนถึงการใช้ Emoji ในการตลาด การเมืองและแม้กระทั่งการแสดงออกทางสังคม ลองคิดดูสิครับ ตอนนี้เราสามารถเล่าเรื่องทั้งเรื่องได้โดยไม่ต้องใช้ตัวอักษรเลย ใช้แค่ Emoji ต่อกัน เช่น รถ ไผ่ ทะเล ค็อกเทล พระอาทิตย์ ก็สื่อความหมายได้แล้วว่า ขับรถไปเที่ยวทะเล ดื่มค็อกเทลตอนพระอาทิตย์ตก สิ่งนี้สะท้อนว่า Emoji ไม่ใช่แค่การตกแต่งข้อความ แต่มันคือภาษารูปภาพที่คนทั่วโลกเข้าใจร่วมกัน และถ้าเราย้อนกลับไป มันเริ่มจากการที่คนรุ่นเก่าๆ พิมพ์แค่โอฮาใน ICQ หรือส่งหน้ายิ้มเหลืองๆบน MSN เท่านั้นเอง แต่เรื่องราวของ ICQ และ MSN ไม่ได้หยุดแค่ Emoticons พวกมันยังสร้างปรากฏการณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมการแชทอีกมากมาย เช่น Status Message ที่บอกเพื่อนว่าเรากำลังฟังเพลงอะไร หรือ Nudge ที่ทำให้หน้าจอเพื่อนสั่นสะเทือนเพื่อเรียกร้องความสนใจ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นความทรงจำที่คนยุคหนึ่งไม่มีวันลืม และเป็นแรงบันดาลใจให้แอปยุคใหม่อย่าง Facebook Messenger WhatsApp หรือ Telegram พัฒนาฟีเจอร์ที่มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น วัฒนธรรมการใช้ Emoticons อย่างเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของแฟชั่น ดิจิทัล ใครที่มี Emoticons ลับๆ หรือ Emoticons ที่ทำเองเจ๋งๆ มักถูกมองเป็นตัวท็อปในกลุ่มเพื่อน มีการส่งต่อไฟล์ Emoticons กันเป็นจริงเป็นจัง บางครั้งก็เหมือนการสะสมแซน เพื่อนคนไหนมี Emoticon แปลกๆ ก็จะเอามาอวด เป็นสีสันที่ทำให้โลกออนไลน์เต็มไปด้วยความสนุก มันยังสะท้อนถึงความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ นั่นคือการสื่อสารอย่างมีอารมณ์และตัวตน การพิมพ์ตัวอักษรอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป เราต้องการใบหน้า การแสดงออกและความรู้สึกที่ถูกแปลงให้อยู่ในโลกดิจิทัล และ Emoticons ก็คือก้าวแรกที่ทำให้สิ่งนี้เป็นไปได้ ทุกวันนี้เมื่อเรามองกลับไป เราจะเห็นว่า ICQ และ MSN อาจหายไปแล้ว แต่สิ่งที่มันสร้างไว้อย่างถาวร ก็คือวัฒนธรรม Emoji ที่กลายเป็นมาตรฐานการสื่อสารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ในช่วงที่ ICQ และ MSN Messenger กำลังเฟื่องฟู สิ่งที่คนจำนวนมากสัมผัสได้ก็คือ ครั้งแรกที่การสื่อสารผ่านโลกออนไลน์สามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างแท้จริง เราไม่ต้องเถียงกันแล้วว่า ประโยคนี้จริงใจหรือประชด เพราะ Emoticons ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวเสริมที่บอกความรู้สึกภายในใจ และทำให้ข้อความนั้นมีชีวิตขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครส่งข้อความว่า ดีใจด้วย มันอาจจะฟังดูธรรมดามาก แต่ถ้าตามด้วยจุดดีหรือไอคอนหน้ายิ้มกว้างๆบน MSN ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที ผู้รับรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังหัวเราะและยินดีจริง ๆ มันสะท้อนให้เห็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง คือการสื่อสารของมนุษย์ไม่เคยมีแค่คำพูด แต่ยังประกอบไปด้วยน้ำเสียง สีหน้า ท่าทาง และบรรยากาศรอบตัว เมื่อเราย้ายการสื่อสารมาอยู่บนคอมพิวเตอร์ ตัวอักษรเพียงอย่างเดียว มันไม่พอ ดังนั้น Emoticons จึงเป็นเสมือนสะพานที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างนั้น และนี่คือสาเหตุที่ทำไมมันถึงกลายเป็นวัฒนธรรมที่ฝังแน่น ICQ เองถึงแม้ไม่ได้มี Emoticons กราฟิกสวยๆ แบบ MSN แต่มันคือจุดเริ่มที่ทำให้การใช้ตัวอักษรแทนรูปหน้าแพร่หลาย ตัวอย่างเช่น Y ยิ้ม Y หิม และ Y ยิ้ม ที่คนยุคนั้นใช้กันเป็นประจำ และมันแพร่ไปถึงการใช้ในอีเมล หรือแม้แต่เว็บบอร์ดด้วย เมื่อใครบางคนเขียนรีวิว แล้วตามด้วย Y ยิ้ม ทุกคนก็เข้าใจว่าเขากำลังแซวอยู่ ไม่ใช่พูดจริงจัง การเข้าใจร่วมกันนี้เองคือตัวบ่มเพาะวัฒนธรรม แล้วเมื่อ Microsoft เปิดตัว MSN Messenger ความสามารถด้านกราฟิกก็เข้ามาเปลี่ยนเกม MSN ทำให้ Emoticons ไม่ใช่เพียงการจัดเรียงตัวอักษร แต่เป็นภาพเล็กๆ ที่แทนความรู้สึกโดยตรง หน้ายิ้มสีเหลือง น้ำตาไหล หัวใจดวงแดง หรือแม้แต่ไอคอนรูปสัตว์น่ารักๆ ทั้งหมดนี้ถูกใส่เข้ามา และผู้ใช้ยังสามารถดาวน์โหลดเพิ่ม หรือสร้างขึ้นมาเองได้ด้วย ซึ่งกลายเป็นแฟชั่น และการแสดงออกที่มากกว่าคำพูด หลายคนอาจจำได้ว่าช่วงนั้นมีการแลกเปลี่ยน Emoticons กันเหมือนของสะสม ใครมีชุด Emoticons เท่ๆ ก็จะถูกมองว่า cool กว่าเพื่อน บางครั้งถึงขั้นตั้งกฎว่า ใครแชทกับฉันต้องโหลด Emoticon ชุดนี้ไปด้วย มันเหมือนการสร้างโลกย่อยๆ ขึ้นมาในห้องแชทที่สะท้อนตัวตนและรสนิยมของแต่ละคน และนี่เองที่ทำให้ Emoticons มีความหมายมากกว่าการเป็นเพียงสัญลักษณ์สื่ออารมณ์ แต่มันกลายเป็นวัฒนธรรมดิจิทัลที่หล่อหลอมให้ผู้คนใช้ภาพเล็กๆ เพื่อแสดงออก มันคือการก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่ต้องพิมพ์ทุกอย่าง แต่ใช้สัญลักษณ์แทนใจ ถ้าเรามองจากมุมมองทางเทคโนโลยี MSN Messenger คือการผสมผสานของหลายองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นระบบรายชื่อเพื่อนที่ออนไลน์ออฟไลน์ได้แบบเรียลไทม์ ฟีเจอร์ Nudge ที่เขย่าหน้าจอเพื่อนเพื่อเรียกร้องความสนใจ การส่งไฟล์ การคุยเสียงและวิดีโอคอล แต่สิ่งที่ผู้คนจดจำมากที่สุด กลับไม่ใช่การส่งไฟล์ใหญ่ ๆ หรือการโทร แต่คือการส่ง Emoticons ที่ทำให้บทสนทนามีอารมณ์ ลองนึกดูว่าทำไมฟีเจอร์เล็ก ๆ นี้ถึงทรงพลัง คำตอบง่ายมาก เพราะมันตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ มนุษย์ไม่ได้ต้องการสื่อสารแค่ข้อมูล แต่ต้องการสื่อสารความรู้สึกและตัวตน เมื่อคุณพิมพ์ว่า คิดถึง ตามด้วยรูปหัวใจ มันไม่ใช่แค่การแจ้งข่าวสาร แต่มันคือการส่งอารมณ์ตรงไปยังอีกฝ่าย ในเชิงสังคม Emoticons ยังมีบทบาทที่ลึกกว่านั้น เพราะมันช่วยให้การสนทนาเป็นมิตรขึ้น ลดความเข้าใจผิด และทำให้บรรยากาศของการพูดคุยดูเบาลง ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณต้องปฏิเสธอะไรบางอย่าง ถ้าพิมพ์ตรงๆ มันอาจจะดูแข็งกระด้าง แต่ถ้าใส่ Emoticons หัวเราะเล็กๆ ต่อท้าย มันก็กลายเป็นการปฏิเสธที่นุ่มนวลขึ้นทันที อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนยังจดจำก็คือ การสร้าง Emoticons ส่วนตัวบน MSN มันคือการแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ดิจิทัล คุณสามารถแปลงรูปการ์ตูนที่ชอบ รูปหน้าคนดัง หรือแม้แต่สัญลักษณ์แปลก ๆ ให้กลายเป็น Emoticons ได้ เวลาแชทกับเพื่อนๆ มันจะแสดงเป็นรูปแทนข้อความสั้น ๆ ที่คุณกำหนดไว้ ซึ่งบางครั้งก็ทำให้บทสนทนาดูตลกหรือสร้างสรรค์ขึ้นอย่างมาก และทั้งหมดนี้คือการปูทางให้ Emoji ถือกำเนิดและกลายเป็นสากลในภายหลัง เพราะเมื่อคนคุ้นเคยกับการใช้ Emoticons มานานหลายปี พวกเขาพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การใช้ Emoji ที่มีรายละเอียดมากขึ้นทันที เมื่อ Emoji จากญี่ปุ่นถูก Apple นำมาใส่ใน iPhone ช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด โลกตะวันตกก็ยอมรับได้อย่างไร้ข้อกังขา เพราะจริง ๆ แล้วพวกเขาเคยผ่านยุค MSN มาแล้ว เคยผ่านการใช้หน้ายิ้ม ตัวหัวใจ และภาพเล็กๆ ในการแชทมาแล้ว การโอบรับ Emoji จึงไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเหมือนการอัปเกรดจากสิ่งที่เคยรักและคุ้นเคยอยู่แล้ว สิ่งนี้ยังชี้ให้เห็นถึงพลังของวัฒนธรรมดิจิทัลเล็ก ๆ ที่สามารถกลายเป็นรากฐานของสิ่งใหญ่ระดับโลกได้ ถ้าไม่มี ICQ และ MSN เราอาจไม่มี Emoji ที่ใช้กันทั่วโลกอย่างทุกวันนี้ และนั่นคือเหตุผลที่เรายังคงพูดถึงมัน แม้ว่าทั้งสองแพลตฟอร์มจะหายไปจากกระแสหลักแล้วตาม อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Emoticon มีส่วนให้คนรุ่นใหม่ในยุคนั้นติดการแชทมากขึ้น เพราะการสนทนามันไม่ใช่แค่ตัวอักษร แต่มันเหมือนเป็นเกมเล็กๆ ที่เราได้เล่นกับภาพ ได้สื่อสารแบบสร้างสรรค์ และได้แสดงออกมากกว่าเดิม เวลาใครได้ Emoticons ใหม่ๆ ก็เหมือนปลดล็อกไอเทมลับในเกม ทำให้ทุกคนอยากกลับมาแชทต่อเรื่อยๆ มันยังมีผลทางจิตวิทยาที่น่าสนใจอีกด้วย นักวิจัยหลายคนชี้ว่า Emoticons ช่วยกระตุ้นสมองให้ตอบสนองต่อข้อความดิจิทัล เหมือนกับการเห็นสีหน้าจริงของมนุษย์ กล่าวคือ เมื่อเราเห็นหน้ายิ้มเล็กๆ สมองเราจะประมวลผลว่าอีกฝ่ายกำลังยิ้มจริง ๆ ทำให้เรารู้สึกผูกพันมากขึ้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Emoticons ถึงทำให้การแชทดูลื่นไหลและมีความเป็นมนุษย์ ทั้งหมดนี้คือการเดินทางที่เริ่มต้นจากสัญลักษณ์ เอส เอ บนคีย์บอร์ด จนพัฒนากลายเป็น Emoji พันแบบในสมาร์ทโฟนปัจจุบัน และยังคงขยายตัวต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะเป็น Animated Emoticon Bitmoji หรือแม้แต่อวตาร สาม ดี ที่สามารถเลียนแบบสีหน้าของเราได้จริง
เมื่อมองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่า ICQ และ MSN Messenger ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือการสื่อสารในยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ต แต่มันยังทำหน้าที่เป็นสนามทดลองทางวัฒนธรรม ที่ทำให้ผู้คนได้เรียนรู้วิธีใช้ภาษาภาพ ประกอบกับข้อความในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และนั่นเองที่ทำให้ Emoticons กลายเป็นสิ่งที่มากกว่าฟีเจอร์เล็กๆ มันคือวัฒนธรรมที่หล่อหลอมวิธีการพูดคุยออนไลน์ ให้ใกล้เคียงกับโลกจริงมากขึ้น ลองนึกถึงบรรยากาศในยุค MSN Messenger สิครับ หลังเลิกเรียนหรือเลิกงาน คนจะรีบกลับบ้านมาเปิดคอมเพื่อออนไลน์ ไปเจอกับเพื่อนๆในห้องแชท status ออนไลน์ที่โชว์เพลงที่กำลังฟังอยู่ หรือคำคมเท่ๆ ที่เราอยากใส่ เพื่อบ่งบอกความรู้สึกตอนนั้น กลายเป็นเหมือนพื้นที่โชว์ตัวตนเล็กๆ บนหน้าจอ ทุกครั้งที่เพื่อนเข้ามาออนไลน์ เราจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง และการเริ่มแชทกันก็มักจะเต็มไปด้วย Emoticons ที่ขับเคลื่อนอารมณ์ Emoticons ใน MSN ไม่ได้เป็นเพียงการตกแต่งข้อความ แต่มันคือการเล่าเรื่อง ลองจินตนาการว่าคนคุยกันเรื่องตลก แล้วใส่ Emoticon หัวเราะกลิ้ง หรือส่งรูปการ์ตูนทำหน้าตกใจ บทสนทนาก็เหมือนมีสีสันแบบละครสั้นๆ ที่เราร่วมแสดงอยู่ มันคือความบันเทิงรูปแบบหนึ่งในชีวิตประจำวัน ยิ่งไปกว่านั้น การที่ MSN อนุญาตให้ผู้ใช้สร้าง Emoticons เองได้ มันเหมือนเปิดประตูให้ทุกคนได้เป็นนักออกแบบเล็กๆ มีคนจำนวนไม่น้อยที่เอาภาพดารา ศิลปิน การ์ตูนดังๆ หรือแม้แต่รูปของตัวเอง มาทำเป็น Emoticons แล้วก็ส่งให้เพื่อนใช้ต่อ การสร้างสรรค์เหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการที่คอนเทนต์ดิจิทัลถูกสร้างโดยผู้ใช้เอง User Generated Content และทำให้โลกออนไลน์มีความหลากหลายมากขึ้น การแพร่หลายของ Emoticons ยังสร้างวัฒนธรรมย่อยในแต่ละกลุ่มเพื่อนอีกด้วย เช่น ในบางกลุ่มอาจมี Emoticons ประจำที่ทุกคนต้องใช้ หรือมี Emoticon ลับที่เป็นมุกในกลุ่มเท่านั้น
การมีสิ่งเหล่านี้ทำให้กลุ่มเพื่อนออนไลน์เหมือนมีภาษาลับที่เชื่อมโยงกันแน่นแฟ้นขึ้น สิ่งที่น่าสังเกตคือ แม้จะเป็นเพียงภาพขนาดเล็ก แต่ Emoticons กลับมีพลังในการสร้างความสัมพันธ์ เพราะมันช่วยส่งต่ออารมณ์ได้ดีกว่าตัวอักษรอย่างเดียว เวลาคนทะเลาะกัน การส่ง Emoticon หัวใจ อาจช่วยทำให้ความตึงเครียดลดลง เวลาเพื่อนเศร้า การส่ง Emoticon กอดเล็กๆ อาจทำให้เขารู้สึกอบอุ่นขึ้น แม้ว่าจะอยู่ห่างกันเป็นพันกิโลเมตร เราจะเห็นได้ว่า Emoticons ไม่ได้เพียงแค่เติมเต็มอารมณ์ แต่ยังเป็นเครื่องมือเชื่อมใจ ในยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มทำให้โลกกว้างใหญ่กลายเป็นเล็กลง การสื่อสารระหว่างประเทศต่างๆ ก็ได้รับประโยชน์จาก Emoticon เช่นกัน เพราะไม่ว่าจะพูดภาษาไหน หน้ายิ้ม น้ำตา หรือหัวใจก็เข้าใจได้เหมือนกันทั้งโลก นี่เองคือรากฐานที่ทำให้ Emoji สามารถกลายเป็นภาษาสากลได้ในยุคต่อมา มันไม่ใช่เพราะ Emoji ถูกออกแบบมาอย่างดีเท่านั้น แต่เป็นเพราะคนทั้งโลกถูกฝึกฝนมาแล้วจากการใช้ Emoticons บน MSN และ ICQ มานับทศวรรษ และเมื่อเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนเข้ามา ยุคของ Emoji ก็ระเบิดตัวขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ Apple คือผู้จุดประกายเมื่อใส่ Emoji เข้าไปใน iPhone และเมื่อแพร่ไปยังแพลตฟอร์มอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น Android Facebook Twitter โลกก็พร้อมที่จะยอมรับทันที เพราะจริง ๆ แล้วเราคุ้นเคยกับการใช้ภาพเล็ก ๆ แทนความรู้สึกอยู่แล้ว แต่คราวนี้มันมีรายละเอียดมากขึ้น มีมาตรฐานมากขึ้น และครอบคลุมอารมณ์ที่ซับซ้อนกว่าเดิม สิ่งที่น่าคิดก็คือ ถ้าไม่มี MSN หรือ ICQ มาก่อน เราอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่ Emoji จะถูกยอมรับอย่างรวดเร็วขนาดนี้ เพราะโลกจะยังไม่คุ้นกับการใช้ภาพประกอบการสื่อสาร แต่เมื่อวัฒนธรรมการใช้ Emoticons ฝังแน่นมานาน การโอบรับ Emoji จึงเหมือนการต่อยอดตามธรรมชาติ ในมุมของธุรกิจ การเกิดขึ้นของ Emoticons และ Emoji ยังทำให้แบรนด์และนักการตลาดเห็นโอกาสใหม่ ทุกวันนี้บริษัทต่างๆ ใช้ Emoji เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมกับผู้บริโภค ส่งสารที่เข้าถึงง่าย และทำให้แบรนด์ดูเป็นมิตร ตัวอย่างเช่น โพสต์โฆษณาที่ใส่ Emoji หัวใจหรือไฟร้อนๆ อาจจะดึงดูดผู้คนมากกว่าข้อความแห้งๆ ล้วนๆ ทั้งหมดนี้คือผลพวงที่เริ่มจากวัฒนธรรม MSN และ ICQ อย่างแท้จริง อีกสิ่งที่ MSN มอบให้กับโลกดิจิทัล คือการสร้างความทรงจำที่ลึกซึ้ง หลายคนยังจำได้ว่าช่วงนั้น Emoticons เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เราตื่นขึ้นมาเพื่อมาออนไลน์ เห็นเพื่อนส่งหน้ายิ้ม เห็น Emoticon กวนๆที่ทำให้หัวเราะ และนี่คือสิ่งที่หล่อหลอม ให้การสื่อสารในโลกออนไลน์ไม่ใช่เรื่องแห้งแล้ง แต่เป็นเรื่องที่มีหัวใจ และต้องทำให้ผู้คนรู้สึกใกล้ชิดกัน แม้อยู่ห่างไกล
ICQ และ MSN Messenger อาจจะปิดตัวลงไปแล้ว แต่สิ่งที่พวกมันทิ้งไว้ คือรากฐานของวัฒนธรรมการสื่อสารยุคใหม่ ไม่ใช่แค่ในรูปแบบของ Emoji แต่ยังรวมถึงแนวคิดที่ว่าการสื่อสารออนไลน์ต้องมีอารมณ์ ต้องมีมนุษยธรรม และต้องทำให้ผู้คนรู้สึกใกล้ชิดกัน แม้อยู่ห่างไกล เมื่อมองในมุมอนาคต สิ่งนี้ยังจะพัฒนาไปอีก เช่น ปัจจุบันเราเริ่มเห็นการใช้ เอ อาร์ Emoji อวตาร และแม้แต่ เอ ไอ ที่สามารถสร้าง Emoticons ตามอารมณ์ของเราแบบเรียลไทม์ ซึ่งทั้งหมดก็ยังคงต่อยอดจากแนวคิดเดิม ที่เริ่มจากสัญลักษณ์เล็กๆ อย่าง เอส อาร์ อี บนหน้าจอเท่านั้น เมื่อพูดถึงการสื่อสารออนไลน์ในยุคก่อนสมาร์ทโฟน เราอาจจะนึกถึงความเรียบง่าย แต่ความเรียบง่ายนั้นแฝงไว้ด้วยการทดลองนับไม่ถ้วน ที่กลายเป็นรากฐานของสิ่งที่เราใช้กันทุกวันนี้ การมี Emoticons บน ICQ และ MSN ไม่ได้เพียงช่วยทำให้การพิมพ์ข้อความมีชีวิตขึ้นเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อภาษาในโลกดิจิทัล ภาษาเขียนปกติคือสิ่งที่เราคุ้นเคย แต่เมื่อเข้าสู่โลกแชท เราพบว่าภาษาเขียนมันแห้งเกินไป มันไม่สามารถสื่อสารโทนเสียง การหยอกล้อ หรือความรู้สึกจริง ๆ ได้ทั้งหมด หลายครั้งข้อความเดียวกันสามารถตีความได้หลายๆ และบางครั้งก็นำไปสู่ความเข้าใจผิด การใส่ Emoticons จึงกลายเหมือนการเติมโทนเสียง และสีหน้าลงไปในตัวอักษร เหมือนเรากำลังนั่งคุยกันจริง ๆ แม้ว่าจะอยู่หลังหน้าจอ ใน ICQ Emoticons อาจจะเป็นเพียงสัญลักษณ์แป้นพิมพ์ที่ประกอบกัน เช่น เอส ไอ หรือ SOL แต่เมื่อมันถูกใช้อย่างต่อเนื่องในวัฒนธรรมการแชท คนก็เริ่มเข้าใจตรงกันว่า เครื่องหมายเล็กๆ นี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวอักษร แต่คือการสื่อสารความรู้สึก เช่น น้ำตาแสดงความเศร้า หัวใจแสดงความรัก หรือ เอส ไอ แสดงการหยอกล้อ พอทุกคนตีความได้ตรงกัน มันก็กลายเป็นภาษาที่สองของโลกดิจิทัล แล้วพอเข้าสู่ MSN Messenger Microsoft ก็นำ Emoticons มายกระดับให้เป็นภาพจริง ๆ ที่สื่อสารตรงไปตรงมา ผู้ใช้สามารถกดเพียงปุ่มเดียว หน้ายิ้มก็ปรากฏในบทสนทนา มันง่ายกว่าการพิมพ์สัญลักษณ์ และยังดูสนุกกว่ามาก ยิ่งกว่านั้นคือ ผู้ใช้สามารถเพิ่ม Emoticons เองได้ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะมันเปลี่ยนจากการใช้ภาษาแบบมาตรฐาน ไปสู่การสร้างภาษาส่วนตัว มีคนจำนวนไม่น้อยที่สร้าง Emoticons จากการ์ตูนดัง ๆ หรือภาพตลกๆ แล้วแชร์กันในกลุ่มเพื่อน ทำให้บทสนทนาเต็มไปด้วยสีสันที่ไม่มีใครเหมือน การที่แต่ละคนมี Emoticons เป็นของตัวเองทำให้การแชทบน MSN กลายเป็นเหมือนห้องแชทที่สะท้อนตัวตนของผู้ใช้จริง ๆ ความนิยมของ Emoticons ใน MSN ยังทำให้เกิดแฟชั่นออนไลน์ ที่ผู้คนแข่งขันกันสะสม Emoticons ใหม่ๆ บางเว็บไซต์ในยุคนั้นก็มีการแจกไฟล์ Emoticons ให้ดาวน์โหลด ไม่ต่างอะไรกับการสะสมสติกเกอร์ ทุกครั้งที่ได้ Emoticons ใหม่มา ผู้ใช้ก็จะรีบเอามาอวดเพื่อนในแชท และนี่คือสิ่งที่ทำให้การสนทนากลายเป็นเกมสนุกอย่างหนึ่ง ในแง่วัฒนธรรม นี่คือตัวอย่างชัดเจนของการสร้างสังคมผ่านเครื่องมือดิจิทัล Emoticons ไม่ได้อยู่แค่ในซอฟต์แวร์ แต่มันแพร่ยังอีเมล เว็บบอร์ด และแม้กระทั่ง S M S ผู้คนเริ่มใส่ S I ที่ทุกแพลตฟอร์มที่สามารถพิมพ์ได้ และนี่คือการทำให้ Emoticons กลายเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงผู้คนจากแพลตฟอร์มหนึ่งไปยังอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ยังส่งผลต่อวัฒนธรรมการทำงานและการสื่อสารในระดับกว้างด้วย เพราะในช่วงนั้นหลายบริษัทเริ่มใช้ M S N Messenger หรือ ICQ เป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างทีมงาน การมี Emoticons ทำให้บทสนทนาในที่ทำงานไม่แข็งกระด้างเกินไป ลดความเป็นทางการลง และช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปและ Emoji จากญี่ปุ่นเข้าสู่ตลาดโลก ผู้คนจึงแทบไม่รู้สึกแปลกแยกเลย เพราะจริงๆ แล้วพวกเขาถูกฝึกมาแล้วจากการใช้ Emoticons ทุกวัน เพียงแต่ Emoji มีความหลากหลายมากขึ้น มีรายละเอียดของสีหน้า ท่าทาง และวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่ Emoticons เดิมไม่สามารถแทนได้ ตัวอย่างเช่น Emoji อาหารญี่ปุ่น ดอกซากุระ หรือสัญลักษณ์ที่สะท้อนวัฒนธรรมเอเชีย ซึ่งช่วยเปิดโลกการสื่อสารให้กว้างขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่น่าสนใจคือ Emoticons และ Emoji ยังทำให้ความเร็วในการสื่อสารเพิ่มขึ้นอีกด้วย เพราะบางครั้งข้อความยาวๆ สามารถถูกแทนด้วยเพียงภาพเดียว เช่น การส่งถูกใจเพื่อบอกว่าโอเค หรือการส่งหอรอหอรอ เพื่อบอกว่าขำมาก สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้การสนทนารวดเร็วขึ้น แต่ยังทำให้คนรู้สึกว่าเขาเข้าใจกันโดยไม่ต้องใช้คำอธิบายเยอะ และนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่า Emoticons ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับข้อความ แต่มันคือวิวัฒนาการของภาษาในโลกดิจิทัลจริง ๆ มันทำให้เราเห็นว่าภาษาไม่จำเป็นต้องมีแต่คำพูดหรือประโยคเท่านั้น แต่สามารถขยายไปสู่รูปภาพและสัญลักษณ์ที่ทุกคนเข้าใจร่วมกันได้ หากมองในมุมวิทยาศาสตร์การสื่อสาร นักวิจัยหลายคนยืนยันว่า สมองของมนุษย์ตอบสนองต่อ Emoticons และ Emoji เหมือนกับการเห็นสีหน้าจริงของคนอื่น ดังนั้นการใช้ Emoticons ในข้อความจึงทำให้ผู้รับรู้สึกว่ามีมนุษย์อยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวอักษรที่ไร้ชีวิต การมี Emoticons จึงทำให้ความสัมพันธ์ออนไลน์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นี่คือพลังของ ICQ และ MSN Messenger ที่แม้จะล้มหายตายจากไปแล้ว แต่สิ่งที่มันสร้างไว้ยังคงอยู่และยังคงขยายต่อไปในรูปที่ใหญ่กว่าเดิม
สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับ ICQ และ MSN Messenger คือแม้มันจะเป็นเทคโนโลยีที่ล้าสมัยไปแล้ว แต่ร่องรอยของมันยังปรากฏอยู่ในทุกแพลตฟอร์มการสื่อสารปัจจุบัน ลองมองไปรอบๆตัวสิครับ ไม่ว่าจะเป็น Line WhatsApp Messenger Telegram หรือแม้แต่ Slack ที่ใช้ในองค์กร ทุกที่ล้วนมี Emoticons หรือ Emoji ฝังอยู่เป็นส่วนหนึ่งของระบบ ซึ่งเป็นการสืบทอดทางตรงมาจากยุค ICQ และ MSN หลายครั้งที่เราอาจจะมองข้ามไปว่า Emoji คือเรื่องปกติที่ทุกคนใช้ แต่หากย้อนกลับไปในยุคที่ยังไม่มี มันคือการปฏิวัติที่แท้จริง การที่สามารถใส่รอยยิ้มเล็กๆ หรือหัวใจลงในข้อความ มันทำให้การสื่อสารออนไลน์มีความเป็นมนุษย์ขึ้นมาทันที และนี่คือเหตุผลว่าทำไม MSN Messenger ถึงได้ถูกจดจำอย่างลึกซึ้งในแง่ของวัฒนธรรม ไม่ใช่เพียงแค่ซอฟต์แวร์ ความจริงแล้วสิ่งที่ Emoticons ทำสำเร็จคือการทำให้ตัวตนของเราปรากฏบนหน้าจอได้ง่ายขึ้น โลกดิจิทัลอาจจะไร้ตัวตน แต่เมื่อเราใส่ Emoticons ลงไป คนก็รู้สึกว่านี่คือตัวเรา และมันช่วยสร้างความผูกพันมากกว่าการใช้ข้อความล้วนๆ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ Emoticons และ Emoji ยังมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมโซเชียลมีเดียที่ตามมา หลังจาก MSN ปิดตัวลง และ Facebook เริ่มครองโลกออนไลน์ เราจะเห็นว่า Emoji ถูกฝังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปุ่มกดปฏิกิริยา เช่น Thoi Love Heart ร้อง Surprise ซึ่งก็คือการพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่ MSN เคยทำไว้ เพียงแต่คราวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้ในวงกว้างมากขึ้น และถูกใช้เพื่อวัดอารมณ์ของผู้ใช้ในระดับโซเชียล เมื่อเทคโนโลยีขยับไปไกลถึงยุคสมาร์ทโฟน Emoji ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ข้ามพรมแดนทางภาษาได้จริง ๆ มันไม่สำคัญว่าคุณพูดภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น ไทย หรือสเปน ทุกคนเข้าใจหน้ายิ้ม น้ำตา หรือหัวใจเหมือนกันหมด สิ่งนี้เปลี่ยนโลกการสื่อสารอย่างสิ้นเชิง แต่ถ้าเราย้อนกลับไปถามว่าทำไมคนทั่วโลกถึงยอมรับ Emoji ได้เร็ว คำตอบก็คือ เพราะพวกเขาถูกฝึกมาจาก ICQ และ MSN Messenger นั่นเอง พวกเราคุ้นเคยกับการใส่ภาพเล็กๆ แทนคำพูดมานานกว่าทศวรรษแล้ว พอ Emoji เข้ามาจึงเหมือนการกลับบ้านเก่า เพียงแต่เป็นบ้านที่ใหญ่กว่า ทันสมัยกว่า และครอบคลุมกว่า ในปัจจุบันการใช้ Emoji ยังมีความลึกซึ้งกว่าที่เคย เช่น ในการวิจัยด้านจิตวิทยาสื่อสาร พบว่าคนรุ่นใหม่บางกลุ่ม สามารถเข้าใจกันได้ด้วยการส่ง Emoji เพียงอย่างเดียว โดยไม่ต้องมีข้อความประกอบเลย เช่น การส่งไฟไฟไฟ หมายถึงสุดยอดมาก หรือการส่งขอบคุณ หรือช่วยด้วย ขึ้นอยู่กับบริบท สิ่งนี้คือการยืนยันว่า Emoji ได้กลายเป็นภาษาที่สองของมนุษยชาติไปแล้ว ทั้งหมดนี้ย้อนกลับไปหาจุดเริ่มต้นจาก Emoticons ของ ICQ และ MSN ที่ทำให้เราตระหนักว่าการสื่อสารออนไลน์ไม่จำเป็นต้องไร้อารมณ์ มันสามารถเต็มไปด้วยความรู้สึก และยังสร้างวัฒนธรรมใหม่ที่หลอมรวมผู้คนเข้าด้วยกัน สำหรับใครที่เคยผ่านยุค MSN คงจำได้ดีว่า Emoticons ไม่ใช่แค่ภาพเล็กๆ แต่มันคือความทรงจำของวัยเด็กที่นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ คุยกับเพื่อน ส่งหน้ายิ้ม หัวเราะ หรือแม้แต่ Emoticon น้ำตาเวลามีเรื่องเศร้า มันคือสิ่งที่ทำให้โลกออนไลน์ในวันนั้นมีชีวิตชีวา และความทรงจำนั้นยังคงส่งผลต่อเราแม้ในวันนี้ หากจะสรุปให้ชัดเจน ICQ และ MSN Messenger ไม่เพียงแต่เป็นโปรแกรมแชท แต่มันคือโรงเรียนที่สอนให้โลกเรียนรู้ว่าการสื่อสารดิจิทัลต้องมีหัวใจ และ Emoticons ก็คือครูที่ปูพื้นฐานให้ Emoji เติบโตจนกลายเป็นภาษาสากลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สุดท้ายนี้เรื่องราวของ ICQ และ MSN อาจจะจบลงในฐานะตำนาน แต่สิ่งที่มันสร้างไว้อยู่กับเราไปตลอด ทุกครั้งที่คุณกดส่ง Emoji ยิ้ม หรือหัวใจหรือ heart คุณกำลังใช้มรดกที่ถูกส่งต่อมาจากยุคสมัย ที่คนรุ่นก่อนทดลองเล่นกับสัญลักษณ์เล็กๆ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ และนี่ก็คือเรื่องราวของ ICQ and MSN Emoticons วัฒนธรรมการแชทที่ทำให้เกิด Emoji ที่เราใช้กันจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EDD Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์ใหม่ๆในโลกเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ